ส่วนอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งวันนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีของทนายตั้มนะครับก็คือทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์วันนี้ทนายเดชาเนี่ยเดินทางเข้าไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางวันนี้เข้าไปคดีอื่นนะครับเข้าไปเป็นพยานในคดีดิไอคอนแต่ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของทนายตั้มโดยทนายเดชาบอกว่าเชื่อว่าภรรยาของทนายตั้มนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการประกันตัวพร้อมกันนี้ก็ระบุว่ากลุ่มเพื่อนทนายนั้นไม่ได้สละเรือครับ นายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์วันนี้เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับวันนี้มาเป็นพยานในคดีดิไอคอนกรุ๊ปก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องของทนายตั้มระบุบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเยี่ยมทนายตั้มเพราะเชื่อว่าถึงขอเยี่ยมเจ้าหน้าที่ก็คงยังไม่ให้เยี่ยม ทนายเดชาบอกว่าขอให้ทนายตั้มมีสติอันไหนผิดก็ยอมรับผิดหากไม่ผิดก็ต่อสู้คดีต่อไป เบื้องต้นได้พูดคุยกับทนายสายหยุดซึ่งเป็นทนายของทนายตั้มบอกว่าทนายตั้มนั้นทำใจอยู่แล้วโดยจะไม่มีการประกันตัวจะเลือกประกันตัวเฉพาะภรรยาเท่านั้นเชื่อว่าจะมีโอกาสได้ประกันตัวเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง
ทนายสายหยุดก็บอกว่าจะยื่นประกันตัวเฉพาะตัวภรรยาของทนายตั้ม นะส่วนทนายตั้มไม่ยื่นนะครับ
คาดว่าจะได้รับการประกันตัวไหมคะ
ตัวเมียก็มีโอกาสนะเพราะว่ามันเขาไม่ได้ไปร่วมฉ้อโกงครับมีแค่ใส่ชื่อลงในบ้านกันเองครับนะ
มีหลักทรัพย์อยู่ตรงเงินเท่าไหร่บอก
หลักทรัพย์ก็ยื่นตามเกณฑ์ไปก่อนนะครับอาจจะ 200,000 500,000 อะไรพวกนี้นะครับพอหลังจากนั้นพอศาลสั่งมาอนุญาตก็เพิ่มหลักทรัพย์ตามคำสั่งศาลครับ
ทีนี้กรณีเรื่องของการกลับลำสละเรือของกลุ่มเพื่อนทนาย สังคมก็มองว่าหลังจากที่ทนายตั้มถูกออกหมายจับเนี่ยเพื่อนทนายในกลุ่มเดียวกันนี่ทิ้งทนายตั้มหมดนะครับ วันนี้ทนายเดชาก็ชี้แจงเรื่องนี้ทนายเดชายืนยันบอกว่าไม่ได้ทิ้ง ที่กลับลำเนี่ยเพราะถูกทัวร์ลง ทุกคนไม่ได้สละเรือก็ยังรักทนายตั้มอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าผิดก็ต้องยอมรับโทษเท่านั้น ซึ่งคดีที่ทนายตั้มถูกแจ้งข้อหาในขณะนี้มีอยู่เพียง3กรรมเท่านั้นก็คือคดีก้อนใหญ่71ล้านบาท คดีรถเบนซ์13ล้านบาทและคดีที่เกี่ยวข้องกับค่าออกแบบอีก9ล้านบาท ส่วนที่เป็นประเด็น39ล้านบาทคดีนี้ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาครับ
คดีนี้แหละผมดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะ แต่ตอนนี้มันสังคมก็ตัดสินไปแล้วตั้มก็ต้องยอมรับไป ก็อาจจะแพ้คดีในศาลโซเชียลไปแล้วก็ไปสู้ในศาลยุติธรรมไป
เรายังเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหมเป็นทีมอเวนเจอร์อยู่ไหม
จริงครับสังคมมองว่าเหมือนเพื่อนๆทนายทิ้งทนายตั้มหมดเลยตรงนี้ฮะ
โอ้ไม่มีใครทิ้งหรอกครับเพียงแต่ว่าพูดออกมาก็ทัวร์ลงอ่ะนะถ้าพูดมาก็ทัวร์ลงขนาดแค่แสดงความคิดเห็นทัวร์ยังลงเลย นะครับ
ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการสละเรือ
ต่อไม่ทุกคนยังรักตั้มเหมือนเดิม
ยังเป็นทีมอเวนเจอร์อยู่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมส่วน ถ้าไหนทำผิดก็ต้องรับโทษไปแค่นั้นเองครับครับ
ทุกคนมองว่ากลับลำพี่เด
นะก็มันทัวร์ลงขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ แต่ก็ยังเชื่อว่าเขายังมีแนวทางในการต่อสู้อยู่ เพราะว่าไอ้คดี39ล้านก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาเลยเขาแจ้งไปแค่3กรรมก็มี71ล้านแล้วก็รถเบนซ์อีก13ล้านค่าออกแบบอีก9ล้านซึ่งทนายตั้มเขาก็ได้ยื่น เขาทำมาเรียบร้อยแล้วมาถึงก็เสียบทำได้ให้ตำรวจจบเลย แต่เขาวางแผนในการสู้คดีมานานแล้ว
นอกจากเรื่องคดีของทนายตั้มแล้วนะครับวันนี้ทนายเดชายังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพิพาทการผ่านสื่อกับนายสนธิลิ้มทองกุลทนายเดชาบอกว่าเมื่อเช้าได้ให้ลูกน้องไปพูดคุยกับนายสนธิแล้วว่าถ้าพาดพิงถึงตัวเองเนี่ยจะฟ้องร้องพร้อมกันนี้ก็เชื่อว่านายสนธิไม่มีข้อมูลอะไรที่จะเปิดเผยเกี่ยวกับตนเองเพราะไม่ใช่ทนายสีเทาหลังจากนี้ก็พร้อมท้าชนแน่นอนครับ